มีสิ่งร้ายไม้ต่อกันทุกอย่าง
นี่ ยังต้อนรับครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องนี้เป็นอุปสรรค
ทีนี้ในนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็หมวกก็มีเหมือนกันกันความร้อนเนี่ยนะครับแล้วก็ผ้าพันคอริสแบนก็ทำไว้เหมือนกัน
อ๋อมี wristband
นะครับ
เอาละได้สีแดงทิ้งได้ทั้งนั้นใส่ wristband
แต่ขออย่างเดียวนะครับอย่ามาชุดดำแล้วปิดตาปิดจมูกนี่ไม่ต้องนะครับไอ้นี่น่ากลัวไม่ต้องนะครับ
อันนั้นผ่านไปแล้ว
มันคล้ายๆนักรบศรีวิชัยไม่ต้องนะครับ
ที่นี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า คือรูปแบบสีสันเนี่ยนะครับ คุณณัฐวุฒิซึ่งไม่ได้มาด้วยเนี่ยนะครับ ก็เสนอความคิดเขาไปดูฟุตบอลที่เวมบลีย์มา
ครับ
นะครับการแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยนะครับที่มีสัญลักษณ์
เพ้นหน้า
เพ้นหน้าเพ้นตา
เพ้นเป็นรูปอะไรดีครับ
นะครับก็รูปความจริงวันนี้เนี่ยแหละครับ ก็คุณณัฐวุฒิก็จะเริ่มนำเพ้นก่อนนะครับเอาลายทั้งตัวก็แล้วกัน
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าไม่เหมือนุ
ค ณณัฐวุฒิเนี่ยเวลาเขาเพ้นเนี่ยเขาจะเพ้นที่แก้ม
ครับ
เขาไม่ได้เพ้นที่ตัวเอง
อ๋อครับครับ
อ๋อ
เขาจะเพ้นที่แก้ม
เอ๊ะนี่มันรหัสนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับมีกองดุริยางค์ด้วย นะครับที่มันมีวงดุริยางค์คือบรรยากาศเหมือนไปดูกีฬานะครับเป็นบรรยากาศความสุขทักทายไม่ซีเรียสนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าต้องมีคนร้องเพลงแล้วตื่นเวทีแน่เลย ร้องไปขาสั่นไปแน่เลยนะเพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับอย่างนักร้องดังๆเนี่ยนะหลายคนเนี่ยไม่เคย
มัน
มีเคยได้ยินนักร้องเงียบๆไหมครับ
ขึ้น คุณจตุพรใส่ต้องแยกกันจันแล้วครับ
ผมก็ได้ยินนักร้องดังๆ
คือนักร้องดังๆหลายคนเนี่ยครับจัด
รู้สึกว่าวันนี้เราไม่ค่อยเป็นเอกภาพ
คือนักร้องดังๆหลายคนเนี่ยจัดคอนเสิร์ตเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่มากเท่านี้นะไม่เคยมีผู้ชมมากเป็นแสนนะ บางคนเนี่ยมีแค่ 4-5 พันคนหมื่นคนเนี่ยนะฮะ
ผมนี่ผ่านมาแล้ว
ผ่านอะไรครับ
ตอนพฤษภาเนี่ยตอนที่ประชุมนุมที่รามคนก็เป็นแสนเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วหาคนพูดไม่ได้แล้วผมนี่พูดจะทั้งวันไปมาพาไปวันแรกเนี่ยเพื่อนยังตามกันไปไม่ทันเลยนะ พูดก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วท้ายที่สุดร้องเพลงชาวบ้านนี่ทนฟังได้นานแล้วก็ช่วยพูดต่อได้ไหม
อ๋อ
ขอร้อง คือมันหมดไม่รู้จะพูดอะไรพูดแล้วก็เพื่อนมาขัดที10 นาที10 นาทีมาสลับแต่ว่านั่นเป็นวันแรกวันที่19พฤษภาคมปี35แต่ว่าบรรยากาศมันคนละบรรยากาศกันบรรยากาศของคนใส่เสื้อสีแดงพรึบทั้งสนามแบบนั้นเนี่ยนะครับมันต้องตื่นเต้น
ครับ
ครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมที่ไม่เคยมาคราวที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าดูบรรยากาศที่เราถ่ายให้ดูนะจากตัวอย่างวิดีโอที่ถ่ายให้ดูวันนั้นเนี่ยนะครับที่มาฉายแล้วครั้งสองครั้งเนี่ยเห็นว่าผู้คนเนี่ยไปแล้วสนุกสนานนะครับมีความสุขเฮฮาแล้วก็ได้สาระกันนะครับ
ครับ
นั้นใครที่ไม่มีโอกาสไปคราวที่แล้วคราวนี้ก็อยากให้มากันครับจะได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นความรู้สึกที่หลากหลายความสุขแล้วก็เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง
นี่ไงที่คุณก่อแก้วว่าทำไมเขามีความสุข คือคนที่ไม่ได้ไม่จัดตั้งไปไม่ขนไปบังคับไปเนี่ยนะครับไปด้วยหัวใจจิตวิญญาณประชาธิปไตยเนี่ยการสื่อความหมายระหว่างผู้ที่จะขึ้นไปที่ปราศัยผู้พูด หรือแม้กระทั่งการสื่อในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าปฏิกิริยาในการตอบรับกันเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปด้วยความสุขผมจึงบอกว่าบรรดาสื่อต่างๆเมื่อคืนเราก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วความจริงก็มีสื่อฉบับอื่นๆด้วยก็วิพากษ์วิจารณ์ทำนองว่าขนคนจ้างคนนะครับแม้กระทั่งเข้ากล่องแจกเสื้อ นะครับก็ยังว่ากันแบบนั้นอยู่
คือเขามองโลกในแง่ร้ายก็ให้เขามองไป
ครับ
เรา ชวนพี่น้องประชาชนเรามองโลกในแง่ดี เราก็จะทำสิ่งที่มันดีๆ
ผมก็จะวันนี้ผมก็เลยบอกกับสื่อมวลชนที่สภาว่า พวกเราเนี่ยนะครับครั้งนี้เนี่ยขอนัดคนที่มีหัวใจ อุดมการณ์ประชาธิปไตยเท่านั้นใครที่ถูกจ้างมาเวทีนี้ไม่ต้อนรับและจะไม่มี เพราะฉะนั้นให้สื่อมวลชนไปตรวจสอบได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะเลิกในการกล่าวหาและดูถูกเหยียดหยามพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยประเด็นที่สองก็คือว่าหลายคนเป็นห่วงครับว่า
ครับ
คือกระแสงานวันที่หนึ่งเนี่ยมันแรงจริงๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่า หลายคนมาพูดเพื่อให้เกิดความน่ากลัว นะครับไม่ว่าประเด็นของพันตำรวจโททักษิณขณะที่ไม่รู้ว่าอดีตนายกจะพูดอย่างไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็พยายามจะสร้างจินตนาการ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ นะครับก็มีเหตุการณ์เกิดระเบิดที่สะพานมัฆวานนะครับเกิดมีการยิงกันที่แยกมิกสกวัน
ครับ
จนกระทั่งว่า มีเหตุการณ์ระเบิดที่บ้านคุณจรัญ ภักดีธนากุล ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นบรรยากาศที่น่ากลัว
ครับ
วันนี้ดูการแถลงข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการเนี่ยได้ระบุชัดเจนว่าระเบิดที่ระเบิดบ้านคุณจรัญ กับบ้านคุณอัคราธร นะครับเป็นระเบิดชนิดเดียวกัน ประเด็นต่อมาเรื่องการยิงชายคนหนึ่งที่ชื่อนายสังเวียนรุจิมูระซึ่งไม่รู้เป็นใครนะครับ
ครับ
ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่ พบว่ากล้อง นะครับกล้องทีวีวงจรปิดสามารถบันทึกเอาไว้ได้
อ๋อ
ในขณะที่ยิงนะครับแต่ว่าไม่เห็นตัวคนร้ายซึ่งทางการสอบสวนจริงๆไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นคนร้ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพบันทึกได้
เดี๋ยวเขาก็ต้องว่าต่อไป
นะครับว่าต่อไปส่วนเรื่องระเบิดนะครับลูกเกลี้ยง M87 นั้นนะครับ ก็ ชัดเจนว่ามุ่งหมายเอาแก่ชีวิตวันนี้พวกผมไปแถลงข่าวที่รัฐสภาขอประณามใครก็ตามเนี่ยนะครับที่ไปกระทำอย่างนี้เพื่อสร้างสถานการณ์ นะครับโดยคุณจตุรนต์ฉายแสงไปแถลงที่โรงแรมเรดิสันผมแถลงที่สภาแต่ว่ามองประเด็นตรงกันก็คือว่า เหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าระเบิดบ้านนายจรัญ ระเบิดที่มักกะวานหรือการยิงที่ใกล้ๆบชน.นั้นเนี่ยนะครับ มีวัตถุประสงค์อยู่2อย่างหนึ่งคือสร้างความหวาดกลัวกับพี่น้องประชาชนเพราะเขารู้ชัดเจนว่าไม่มีการขนคนเพราะฉะนั้นก็สร้างภาพให้เกิดความน่ากลัวและเป็นเหตุให้คนไม่กล้าไปงานในวันที่1พฤศจิกายนนี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2เพื่อจะสร้างสถานการณ์ว่าเกิดความวุ่นวายแล้วจะมีการรัฐประหารก่อนวันที่1 ผมวันนี้ผมยังบอกว่าใครก็ตามที่ไปคิดอย่างนั้นเนี่ยสมควรได้รับการประณาม และคนที่ทำอย่างนี้เป็นคนที่เลวทรามชั่วช้าที่สุดควรจะรับการประณามแต่ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าเวทีที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้นได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและคนรับผิดชอบอย่างดีตรวจอาวุธทุกขั้นตอนและเชื่อว่าเป็นเวทีที่มีความสวยงามงดงามในประชาธิปไตยเปิดประตูบ่ายโมงนะครับ จนกระทั่งว่า4 ทุ่ม เป้งเลิกกันแล้วก็แยกย้ายกันไปจนกว่าจะมีการนัดหมายกันใหม่
ด้วยความปลอดภัย
ด้วยความปลอดภัยนะครับ
คือผมเรียนอย่างนี้เท่าที่ผมสัมผัสจากผู้คนมานะครับจำนวนมาก พี่น้องประชาชนได้ข้ามพ้นปัญหาเหล่านี้ไปโดยสิ้นเชิงแล้ว
ครับ
หมายความว่าใครจะยกปัญหามาพูดบอกว่า ทักษิณโฟนอินเข้ามาแล้วยุ่งแน่
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าประชาชนเขาข้ามพ้นปัญหานี้คือเขาไม่สนเลย แล้วมีใครก็ บางพวกอีกก็พูดบอกว่าโอ้ยถ้าไปแล้วคงจะมีอันตรายเพราะว่าเนี่ยมันเกิดความไม่สงบอยู่ในกรุงเทพ พบว่าประชาชนก็ข้ามพ้นปัญหานี้อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนที่เขารักสันติจิตใจตรงกันจำนวนมากเนี่ยเขาจะไม่คิดถึงเรื่องเหล่านี้เขาข้ามพ้นหมด บางคนบอกว่าโอ้ยถึงไปก็โดนฝนเปียกมาลอกมาแลก ประชาชนก็ข้ามพ้นปัญหาเรื่องฝนอีกบอกว่าหนึ่งก็ฟังดูแล้วคุณวีระเขาเจรจากับเทวดาไว้แล้วถ้าจะไม่ตก แต่ความเป็นจริงผมถามอุตุนิยมวิทยา
ครับ
ก็ได้ความว่าเห็นจะไม่มีฝนรบกวนพอข้ามพ้น แต่จะข้ามไม่พ้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพิสูจน์กันมาในปีพ.ศ.
ครับ
2550 1 ปีเต็ม คนจำนวนหนึ่งพร้อมร่มติดตัวมา
ครับ
เสื้อกันฝนติดตัวมา
ครับ
เปียกฝนแช่กันถึงตะตุ่ม ไม่หนีไปไหน
แล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อนในห้องน้ำแล้วตอนนั้น
ไม่มีโดนแดดก็ไม่กลัวเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมพูดสรุปว่า พี่น้องประชาชนนักประชาธิปไตยใส่เสื้อสีแดง ข้ามพ้นปัญหาทั้งปวง มีแต่ว่าจะต้องมาชุมนุมกันเพื่อแสดงพลังอันบริสุทธิ์พลังแห่งสันติ ในการเรียกหาประชาธิปไตยและต้านเผด็จการ
ครับ
อันนี้ขอให้ได้สบายใจได้
จ ริงแล้วผมอยากเชิญชวนคนไทยทุกคนที่สนใจทางการเมืองนะครับที่ไม่เคยไปฟังกิจกรรมอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาหรือเยาวชนนะครับผมอยากให้เข้าไปฟังดูนะฮะเพราะว่า ผมเชื่อว่าใครที่เข้าไปฟังเวทีเราพูดวันที่1 พฤศจิกายนนะครับ เสร็จงานแล้วกลับมาบ้านจะรู้สึกรักชาติและรักประชาธิปไตยมากกว่าเดิมผมเชื่ออย่างนั้น
ก็ เชิญชวนเขาอย่างนั้นเนี่ยคุณพร้อมจะร้องเพลงให้เขาฟังหรือยังล่ะ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ถ้าผมร้องเมื่อไหร่ก็งานก่อยเมื่อนั้นแหละครับ
อ้าวคุณจตุพรล่ะพร้อมหรือยังล่ะ
ผมนี่ตั้งใจมาจากบ้านเลยครับ
ร้องให้ฟังก่อน ว่าจะร้องเพลงอะไร
นี่พอบอกอย่างนี้ไม่ทันเลยครับ
เอาไม่ทันเลย
ไม่ทันแต่ว่าพวกเรานี่ครับจะเตรียมการร้องเพลงแต่ว่าก็พยายามหาเพลงประเภทไข่เจียวแบบณัฐวุฒิเนี่ยนะครับ
แม่ อ๋อ
คุณจตุรนต์จองไปเพลงแล้วเพลงไข่เจียวเหมือนกันเพลงเดือนเพ็ญ
แล้วเขาก็จองเพลงไข่เจียวกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้เพลงไข่เยี่ยวม้าแล้วใครจะร้องล่ะ จะไม่มีใครร้องเพลงไข่เยี่ยวม้า
เอา เป็น